คลิปวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนจาก W G G สวัสดีชาว Nano Boost ทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาที่ W G G กันอีกแล้วนะ แต่มากันที่ซีซั่นใหม่นะครับ ชื่อว่า Autumn Season นะฮะ รอบนี้มีการเพิ่ม quest เข้ามาใหม่ๆด้วยนะครับ โดยกิจกรรมในรอบนี้จะมีตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม ไปจนถึง หก ธันวาคมนะครับ โดยในซีซั่นนี้นะก็จะมี quest ใหม่เข้ามา แบ่งออกเป็น สาม อันด้วยกันนั่นคือเราจะไปดูกันที่ Raid Boss นะฮะ Raid Boss เป็นการอัพเครื่องนะครับของระบบกิลจากในซีซั่นก่อนๆนั่นเอง โดยในรอบนี้นะครับจะมีทั้งหมด สี่ บอสด้วยกันนะครับ เราจะเข้ามาดูกันที่ตัวนี้ละกันเนอะคือถ้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันจะมี สี่ บอสนะครับ ก็คือเราจะสามารถตีได้ทุกตัวนะฮะ แต่เราจะสามารถทำ quest เนี่ยในการ hit หนึ่ง damage เนี่ยได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ โดยเราจะมีสิทธิ์เลือกนะครับว่าเราจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ โดยถ้าเกิดเราทำ damage ที่มันน้อย quest ก็จะมีความง่ายนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราจะทำ damage สูงสุดถึง สองพัน เอช พี นะครับ quest ก็จะมีความยากขึ้นมา นี่นะครับผม ก็จะเป็นสิ่งที่เขาต้องการให้เราเข้าไปเล่นเกมนะฮะ แล้วก็แคปภาพกิจกรรมมาให้เรานั่นเองนะ แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราสามารถเข้ามาตีบอสทุกตัวได้นะครับ แต่ว่าทุกหนึ่งฮิตนะครับ เราจะทำได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่งบอสเท่านั้นเองนะครับผม โดยจะมีระดับของ เอช พี บอกอยู่นะครับ รวมถึงรางวัลที่จะได้รับนั่นเอง quest ที่ สอง ครับผม Premium Quest นะครับ แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้นะจะมี reward ให้ทุกคน ซึ่งจะได้เป็น สิบ ยู เอส ดี ซี นะครับ บวกกับ ห้าร้อย ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี นั่นเอง ในการเข้าร่วมกิจกรรมรอบนี้นะครับจำเป็นจะต้องจ่าย สี่ร้อย W G G นะ หรือมูลค่าประมาณ สองจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ทำการ Connect Wallet นะฮะ เพื่อให้เขาตรวจสอบนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดเรากด Join เข้ามาใน Quest นี้แล้วนะครับ ก็จะมี Quest ย่อยๆเนี่ยให้เราทำอยู่ทั้งหมด ห้า Quest นะครับหนึ่งเลยก็คือเขียน thread นะครับ ลงบน X เกี่ยวกับ W G G นะครับ Share Experience หรืออะไรก็ได้นะฮะ โดยคุณจะต้องมี follower อย่างน้อย ห้าสิบ นะครับ ก็ทำการส่ง screenshot นะครับ รวมถึงลิงก์ที่เราเขียนโพสต์ลงไปเข้ามา กิจกรรมที่ สอง Event Report Post นะครับ ไม่ว่า W G G จะจัดกิจกรรม เอ เอ็ม เอ Live Stream หรือว่า Game Night นะครับ เราสามารถเขียนแชร์เกี่ยวกับ สาม สิ่งที่เราได้รับเรียนรู้จาก เอ เอ็ม เอ Live Stream หรือว่า Game Night นะฮะ ลงบน X แล้วก็ทำการ screenshot รวมถึงส่งลิงก์นั้นมาที่กิจกรรม quest ที่ สาม ครับ Quest Marathon นะครับ เพียงแค่เราทำ quest ใน W G G ในตลอดซีซั่นนี้นะฮะ ให้ครบ ห้าสิบ quest นะครับ แล้วก็ทำการแคปภาพหน้าโปรไฟล์ของ W G G ของตัวเองนะ ลงมาแชร์ลงใน Quest นี้นะครับ อันที่ สี่ ครับ Weekly Post Series นะครับ เราจำเป็นจะต้องโพสต์ หนึ่ง โพสต์ต่อ week นะครับ ซึ่งจะต้องโพสต์ทุกๆ week ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สี่ week เกี่ยวกับ W G G ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของเราเองนะครับ เรื่องของ achievement กิจกรรมหรือการ recap ต่างๆนะครับ สามารถทำได้หมดเลยนะฮะ และอันสุดท้ายครับคือการแท็กเพื่อนนั่นเองนะครับ เราก็ทำการเขียนเกี่ยวกับเอ่อ W G G นะฮะ แล้วก็แท็กเพื่อน สอง คนเนอะให้เขามาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ แค่นี้เองนะฮะ ก็จะได้รับ quest ในส่วนนี้ไปพร้อมรางวัลนั่นเอง และอันต่อไปครับผม Progression Base นะครับ ตัวนี้ทุกคนจะได้รับเป็น Soundboard Token นะฮะ หลังจากที่เราทำการ earn W X P เนอะมันก็จะมีแถบนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมครบแล้วนะ ผมก็จะทำการกดเคลมได้เลยนะ ผมก็จะได้รับตัว base ตัวนี้นะครับ เก็บมาอยู่ที่หน้าของผมนะครับ นี่ผมก็กดเคลมเรียบร้อยครับ มันจะขึ้นเคลมเนอะโดยเราสามารถทำได้สูงสุดถึง สองหมื่น W X P เลยนะครับ เราถึงจะได้รับยศ Master ตัวนี้นั่นเองนะ ซึ่งเขาก็บอกว่าจะมีรางวัล แล้วก็มีการเหมือนกับว่าสิทธิ์การเข้าถึงเกี่ยวกับฟีเจอร์อะไรบางอย่างในอนาคตนั่นเองนะครับ และเราย้ายลงมาดู line up ในซีซั่นนี้กันนะครับ แบ่งออกเป็น สอง เฟสด้วยกันนะครับ ในเฟสแรกนะตั้งแต่ หก ตุลาคมจนถึง ห้า พฤศจิกายนนะครับ มี Auto Legend S Art P U B G Brawlhalla Honor of Kings Team Fight Tactics Ragnarok Liber แล้วก็ Star Atlas Holosim นะฮะ ส่วนในเฟสที่ สอง นะครับ ตั้งแต่ หก พฤศจิกายนจนถึง หก ธันวาคมนะครับ ประกอบไปด้วย Auto Legends Starry Sword L L Land Pudgy Party Goose Goose Duck นะครับ Misha Bake Call of Duty Mobile แล้วก็ League of Legends Wild Rift นะฮะ นี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นใน Autumn Season ของ W G G นะฮะ แน่นอนว่าก็จะได้รับรางวัลต่างๆนะครับ นอกจากนี้แล้วนะก็ยังมี quest เนี่ยฮะให้เข้ามาทำอีกเยอะแยะนะ สามารถมา explore กันดูได้นะฮะ แน่นอนนะครับว่าในซีซั่นนี้นะ ก็จะมีการแจกเป็นเหรียญ W G G รวมถึง Stablecoin อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวกเอ่อเป็นตาสัญลักษณ์นะครับ เป็นเอ่อเหรียญต่างๆนะที่การันตีว่าเราได้ทำการเข้าร่วมซีซั่นนี้แล้ว พร้อมทั้ง Elemental Keys นะครับจำนวน สอง key นะสำหรับคนที่อยู่ใน rank บนๆนะครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่จะเกิดขึ้นใน Autumn Season นี้สุดท้ายนี้ขอทุกคนร่ำรวยเช่นเคย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ